ล็อกประตู
ล็อกประตู เย่ก่อนล็อกประตูต้อง high five ก่อน
แล้วก็จับมือกันด้วย
อืด
แล้วก็จะกระตี
จักรจีจักรจีทำไมอะ อ่ะล็อกประตูเลย
แล้วก็ค่อยล็อกประตู นี่คือทริคการล็อกประตูของเรา
นี่คือ trick การล็อกประตูของเรา สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะหยิบเกมธีมซอมบี้นะคะ ซึ่งเด็กๆเนี่ยจะต้องช่วยกันนะ เราเนี่ยจะเป็นเหล่าฮีโร่ซึ่งปกป้องโรงเรียนนะคะ เพราะว่ามีซอมบี้เนี่ยบุกเข้ามาทุกทิศทุกทางนะคะ แต่ว่าเกมเนี่ยเป็นแนวแบบ Legacy เนี่ยสิเด็กๆเคยได้ยินเกมแนว Legacy ไหม Legacy ก็คือในเกมแรกที่เด็กๆเล่นเนี่ยมันอาจจะมีกฎกติกาข้อจำกัดอยู่ไม่กี่ข้อเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งกติกาต้องบอกเลยเกมเนี้ยเล่นง่ายมาก แต่ว่าในระหว่างเกมที่เล่นไปอ่ะมันจะมีการแบบเปิดซองนะคะ ติดสติกเกอร์ ซึ่งมันจะมีกติกาที่เพิ่มขึ้นมาอุ้ยมันจะมีซอมบี้เก่งๆเพิ่มมา มันจะมีตัวฮีโร่ของเราเนี่ยที่มีความสามารถพิเศษเพิ่มมาทำให้เกมเนี่ยเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ต้องบอกว่าเกมนี้นะ หลังกล่องนะมีบอกว่า the more you play the more game transform คือยิ่งเล่นอ่ะเกมมันค่อยๆแบบเปลี่ยนไปค่อยๆแบบเข้มข้นขึ้น มีบอกด้วยว่า fulfill special mission and make your progress using sticker เกมนี้มีสติกเกอร์มาให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะ คือระหว่างที่เล่นไปถ้าเราสามารถทำ mission บางอย่างได้สำเร็จอ่ะ จะมีการติดสติกเกอร์ trophy ลงไปที่แบบ ที่แบบ track สติกเกอร์ของเราด้วยนะคะ อย่างที่ 3 บอกว่า Open mystery envelope that will enrich the game ใช่แล้วระหว่างที่เล่นไปมันจะมีการแบบเปิดซองจดหมายทำให้เกมอ่ะโหมีความตื่นเต้นแล้วก็ยากเพิ่มขึ้นด้วยนะสำหรับเด็กๆ อันสุดท้ายค่ะ give power to your hero mutate your zombie ใช่แล้วซอมบี้ของเราเนี่ยนะหลังๆเนี่ยมันจะค่อยๆแบบเก่งขึ้นโหค่อยๆป่วนขึ้นรวมถึงฮีโร่ของเราก็จะค่อยๆความสามารถเพิ่มขึ้นในเกมเรื่อยๆนะคะ ซึ่งเกมนี้นะได้เสนอเข้าชิง Spiel des Jahres ในสาขาเกมเด็กนะคะในปี 2020 ด้วยนะคะ ตัวเกมค่ะเล่นได้ 2-4 คนนะคะ แนะนำตั้งแต่อายุ 7 ปีขึ้นไปใช้เวลาแต่ละเกมเนี่ยเล่นประมาณ 15-20 นาทีเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และก็วิธีการเล่นเกมนี้กันค่ะ อุปกรณ์ในเกมนี้ค่ะจะมีกระดานของเรานะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นด้านโหมดกลางคืนนะคะ จะมีตัวเลขบอกว่าอันนี้สำหรับเล่น 2 คนนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นโหมดกลางวันนะคะ ซึ่งอันนี้จะมีบอกว่าสำหรับ 3-4 คนนะคะ ในสิ่งที่แตกต่างของแผนที่ด้านหน้าด้านหลังมันจะเป็นเรื่องของประตูทางเข้านะ ถ้าเกิดว่าเล่น 3-4 คนประตูทางเข้ามันจะน้อยกว่า มันจะยากกว่าในเมื่อเราจะมีคนเล่นที่เยอะขึ้นใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้ค่ะจะเป็นฮีโร่เริ่มต้นที่เด็กๆจะมีนะคะ เริ่มต้นเราจะมีฮีโร่ให้เด็กๆเนี่ย4คน อันนี้เป็นกุญแจ ซึ่งเดี๋ยวเราต้องพยายามล็อกกุญแจนะคะ ประตูทางเข้าโรงเรียนของเราทั้ง 4 ด้านให้ได้ก่อนที่ซอมบี้เนี่ยจะบุกเข้ามาจนหมดนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นลูกเต๋าที่จะถ่ายทอดในเกมว่าซอมบี้เนี่ยจะมาบุกห้องไหนของเรานั่นเอง ในคู่มือของเกมค่ะ The Zombie Hunter's Guide เนี่ยนะคะ ก็จะมีคำเตือนบอกที่หน้าปกที่ชัดเจนเลยว่า คำเตือนนะคะ you will see a number of envelope in the box นะคะ เราจะเจอจดหมายเนี่ยเต็มไปหมดเลย ซึ่งมีเบอร์กำกับอยู่มีทั้งหมด 13 ซองนะคะ แต่ Don't open them until you are allowed to เด็กๆห้ามเปิดจดหมายเหล่านี้เด็ดขาดเลยนะคะ จนกว่าจะได้รับอนุญาตนะคะ เนื่องจากเกมเนี่ยเป็นเกมแนว Legacy นะ เดี๋ยวด้านหลังอ่ะมันจะมี track นะคะ ที่เรียกว่า progress chart เนี่ยบอกว่าเวลาที่เด็กๆเล่นนะเกิดเราสามารถในแต่ละเกมที่เราเล่นแพ้หรือเล่นชนะมันจะมีการแกะสติกเกอร์นะคะมาติดเหล่านี้นะคะ ซึ่งถ้าเราถึงที่จำนวนในตำแหน่งที่บอกเช่นถ้าเราถึงตรงนี้เกมที่ 1 2 3 4 5 พอติดอันที่ 5 ปุ๊บเนี่ยเราถึงจะได้เปิดจดหมายฉบับที่ 1 นะคะ ซึ่งจดหมายเนี่ยก็จะมีสิ่งบางอย่างที่เพิ่มมาอย่างเช่นนะคะ อย่างตอนที่หญิงเนี่ยได้เปิดจดหมายฉบับที่ 5 อย่างเงี้ยมันจะมีกำกับมา E5 ตัวนี้หญิงก็จะได้ตัว character เพิ่มนะคะ ได้ฮีโร่เพิ่มซึ่งตอนแรกเด็กๆจะได้ฮีโร่เพิ่มมาแค่ 4 ตัวนะเท่านั้นเองนะคะ หรือตอนหลังก็จะได้แบบความสามารถพิเศษของฮีโร่ต่างๆนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้หญิงจะมาอธิบายตอนหลัง เดี๋ยวเราไปดูกติกา basic กันก่อนเลยว่า เกมแรกที่เด็กๆเล่นนะคะ ซึ่งยังไม่ได้รับเปิดจดหมายเนี่ยกติกา basic พื้นฐานเริ่มต้นเป็นยังไงส่วนในเกมที่เราเล่น 2 คนนะหญิงเลือกตัวละครมาเรียบร้อยแล้วนะคะ setup เริ่มต้นเนี่ยเราจะเอาตัวละครเนี่ยวางที่ห้องตรงกลางที่เป็นห้องสีแดง ซึ่งแผนที่เนี่ยเราเล่นในแบบกลางคืนเนาะที่เป็นเล่น 2 คน ซึ่งสังเกตห้องดีๆนะคะ ห้องเนี่ยมันจะเชื่อมกันโดยประตูทางเข้าห้องสีแดงเนี่ยไปห้องสีเขียวได้เนาะแล้วก็ห้องสีแดงเนี่ยอยู่ตรงกลางเลยไปห้องเหลืองห้องฟ้าห้องม่วงได้หมดเลยนะคะ ส่วนห้องสีเขียวเนี่ยนะคะ มันจะไปห้องไหนได้บ้างมันจะเชื่อมไปนี่ตรงนี้ ซึ่งเป็นทางออกเดี๋ยวจะมีซอมบี้จะบุกเข้ามาซอมบี้เนี่ยจะบุกเข้ามาสี่ทิศเลยทุกทิศทุกทางนะคะ ห้องสีเขียวเนี่ยจะไปทางออกนี้ก็ได้ทางออกนี้ก็ได้นะคะ รวมถึงห้องสีม่วงเหมือนกันจะไปทางออกนี้ก็ได้ทางออกตรงนี้ก็ได้หรือว่าตรงกลางก็ได้นะคะ ล็อกนะคะอาจจะวางไว้ข้างๆ จุดประสงค์ของเกมในเกมนี้คือเราเนี่ยจะต้องช่วยกันนะคะ ล็อกประตูทั้ง 4 ด้านให้สำเร็จก่อนที่ซอมบี้เนี่ยจะบุกเข้ามานะคะจนหมดนะคะซอมบี้เนี่ย setup เริ่มต้นเราจะสุ่มนะคะ วางตรงที่เนี่ยใกล้ๆทางออกเหมือนบุกเข้ามาแล้วนี่ว่าอ๋ออยู่นี้บุกเข้ามาแล้วตัวที่ 1อันนี้ตัวที่ 2 3 4 นะคะ ส่วนตัวที่เหลือค่ะ เราจะต่อคิวตรงนี้ไว้นะคะ บอกว่านี่มันกำลังต่อคิว เตรียมบุกเข้ามาในโรงเรียนของเรานะคะ ส่วนลูกเต๋าเนี่ยจะมี 5 สีเลยนะ ตามสีของห้องเมื่อกี้ที่เราเห็นบนกระดานนั่นเองนะคะ แต่ว่าก็จะมีหน้าหนึ่งที่เป็นหน้าว่างนะคะ อันนี้หน้านี้โชคดีถ้าทอยได้ก็คือจะไม่มีซอมบี้บุกเข้ามาในรอบนั้นนะคะ อันนี้คือ setup เริ่มต้นของเกม เมื่อพร้อมแล้วเรามาลุยกันเลยนะคะ ในเกมนี้ Zombie Kidz Evolution นะคะ เด็กๆจะต้องช่วยกันนะคะ ปกป้องโรงเรียนจากซอมบี้เนี่ยที่พยายามบุกเข้ามาทุกทิศทุกทางนะคะ โดยต้องพยายามเอากุญแจเนี่ยไปล็อกประตูตรงทางออกตรงนี้ให้ได้ทั้ง 4 ด้านนะคะ เมื่อทำได้สำเร็จนะคะ ก่อนที่ซอมบี้เนี่ยบุกเข้ามาจนหมดนะคะ เด็กๆก็จะชนะไป ซึ่งเดี๋ยวเราจะสลับกันเล่นนะในแต่ละคนนะคะ สมมติคนนี้ตัวที่เป็นแบบเจ้าถือสเก็ตบอร์ดเนี่ยเล่นก่อนสมมติเป็นตัวละครของหญิง ในหนึ่งแต่ละรอบเนี่ยเด็กๆจะมี 4 ขั้นตอนที่จะต้องเล่นนะคะ อย่างที่ 1 ค่ะทอยลูกเต๋าก่อนเลยเพื่อจะบอกว่าซอมบี้เนี่ยบุกมาที่ห้องไหนอย่างเช่น อันเนี้ยซอมบี้เนี่ยบุกเข้าห้องสีเหลืองโอ้เราก็หยิบเจ้าซอมบี้ตัวแรกเนี่ยเข้ามาเลยที่ห้องสีเหลืองนะคะ step ที่ 2 ค่ะ คือเดินตัวละครของเรา ซึ่งวิธีการเดินคือเดินได้แค่1ช่องเดินถ้าแบบมีประตูอยู่ตรงไหนก็คือเดินตามช่องว่างเหล่านั้นนะสมมติหญิงเดินปึ๊บตามเจ้าซอมบี้ตัวนี้เข้าไปนะคะ นี่คือ step ที่ 2 step ที่ 3 ค่ะ คือสามารถกำจัดเจ้าซอมบี้ที่อยู่ในห้องเดียวกับเราได้ ซึ่งจะทำได้สูงสุดเนี่ยไม่เกิน 2 ตัว ซึ่งสมมติมีซอมบี้อย่างเงี้ย2ตัวคือสามารถกำจัดได้คู่เลยนะคะสมมติหญิงขอมา กำจัดเจ้าซอมบี้ตรงนี้นะคะ ซึ่งพอทำปุ๊บเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาต้องไปต่อคิวอยู่ที่ตัวที่หลังสุดนะคะ step ที่ 4 step สุดท้ายค่ะ ถ้าเรายืนอยู่ที่ตรงใกล้กับทางออก แล้วเรายืนอยู่กับเพื่อนต้องมี 2 คนด้วยนะ ยืนอยู่คนเดียวไม่ได้ เราสามารถล็อกประตูได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ขั้นตอนง่ายๆ 4 ขั้นตอนแค่นี้เอง เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องพยายามกำจัดซอมบี้นะคะ อย่าให้มีเยอะเกินไปนะคะ รวมถึงต้องพยายามไปล็อกประตูให้สำเร็จสมมติจบที่คนนี้ปุ๊บ มาที่คนนี้มั่งอ้าวมาทอยลูกเต๋าเลย step ที่ 1สีม่วงซอมบี้บุกเข้ามาแล้วสีม่วง step ที่ 2 คือเขาสามารถเดินนะคะ จะเดินมาทางเดียวกันไหมเพื่อจะมาช่วยล็อกประตูหรือจะเดินไปกำจัดซอมบี้ก่อนอันนี้เด็กๆต้องคุยกันกฎในการเดินในเกมนี้มันมีอยู่อย่างหนึ่งค่ะ คือถ้าเราปล่อยให้ซอมบี้อยู่ในห้องเยอะมากๆ เมื่อไหร่ก็ตามที่ห้องไหนมีซอมบี้เกิน3ถึง3ตัวนะ ห้องนั้นจะเข้าไม่ได้เลย โอ้โห แย่มากเลย งั้นสมมติอันนี้เราตัดสินใจว่า อุ๊ย เรายังไม่เดินไปหาเจ้าซอมบี้ตรงนี้แล้วกัน เราเดิน ไปรวมตัวกันก่อนมาห้องนี้แล้วกัน อันนี้ step ที่ 2 คือเดิน step ที่ 3กำจัดซอมบี้ แต่ไม่มีซอมบี้ให้อะไรให้ทำใช่ไหม step ที่ 4 ล็อกประตูก็ยังไม่ได้ก็ผ่าน กลับมาที่คนนี้ค่ะ สมมติคนเนี้ย เหมือนเดิมเลยทอยลูกเต๋า สีเหลือง อ้าวโชคดีมาช่องนี้นะคะ step ที่ 2ทำยังไง จะกำจัดซอมบี้ไหมหรือจะเดินไปหาเพื่อนบอกไม่บอกปล่อยไว้ก่อนละกัน step ที่ 2 คือเดิน step ที่ 3กำจัดซอมบี้ตรงนี้ step ที่ 4 ยังล็อกประตูไม่ได้ก็คอยวนกลับมาทอยลูกเต๋า อุ้ยสีเหลืองโอ้โหห้องนี้เริ่มแย่แล้วมีซอมบี้2ตัว step ที่ 2 เดินขอเดินไปรวมกัน step ที่ 3ฆ่าซอมบี้ไม่มีซอมบี้แต่ step ที่ 4 ตอนนี้ยืนอยู่ด้วยกันสามารถช่วยกันล็อกประตูได้เงี้ยล็อกประตูได้แล้ว 1 อัน อย่างเงี้ย ผ่านไปแล้วนิดนึงนะทีนี้ก็จะวนกลับมาที่คนนี้ค่ะ เกมเนี่ยจะดำเนินแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ อย่างที่บอกคือวิธีชนะมีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นคือถ้าเด็กๆล็อกประตูได้4บานได้สำเร็จ แต่วิธีแพ้ค่ะสิ่งที่เด็กๆต้องระวังคือเมื่อซอมบี้เข้ามาเยอะๆเนี่ยถ้าตัวนี้เข้ามาเนี่ยยังไม่เป็นไร ตัวนี้เข้ามาในโรงเรียนก็ยังไม่เป็นไร แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าทอยลูกเต๋าปุ๊บเนี่ย แล้วเกิดสมมติเราได้สีม่วงแล้วมันไม่มีซอมบี้ที่จะเข้ามา ก็แปลว่าเนี่ยตอนนี้คือซอมบี้เนี่ยคืออยู่ในโรงเรียนเราเยอะเกินไปแล้วแบบนี้คือถ้าไม่มีซอมบี้จะหยิบปุ๊บเนี่ยอย่างเงี้ยคือเกมจบทันทีนะคะ ก็คือแพ้เลยนะแต่มันจะมีหน้าโชคดีที่เป็นหน้าว่างนะคะ ถ้าทอยได้หน้าเนียนก็คือรอดไม่มีซอมบี้ต้องเข้ามามันก็จะเป็นแบบความโชคดีมากๆที่เด็กๆแบบไม่รอบนั้นไม่มีซอมบี้บุกเข้ามานะคะ อันนี้เป็นวิธี basic ในการเล่นของเกมนี้ เดี๋ยวในเกมที่เล่นกับน้องยิงอะค่ะหญิงจะเล่นแบบตัวละครที่มีความสามารถนะ ซึ่งอันนี้อย่างเงี้ยแกะมาจากenvelope ซองที่1นะคะ อย่างเจ้าตัวสีฟ้าตัวเนี้ยความสามารถที่เพิ่มขึ้นมานะคะ ก็คือ once per turn ตรงเนี้ยเขาบอกว่าเขาสามารถก่อนเดินเขาสามารถ move ซอมบี้ไป 1 ช่องได้แต่ความสามารถของฮีโร่ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันก็มาพร้อมกับว่าตอนที่ซอมบี้เนี่ยเข้ามาในเกมเนี่ยแทนที่ซอมบี้เข้าตัวเดียวซอมบี้จะเข้ามา 2 ตัวเพราะนั้นเราต้องทอยลูกเต๋า2ลูกนะคะ ส่วนตัวละครที่หญิงกำลังจะเล่นค่ะจะเป็นตัวละครสีเขียวตัวนี้นะคะความสามารถของเขาคือถ้าช่องที่หญิงแบบเดินไปอ่ะแล้วไม่มีซอมบี้อยู่หญิงจะสามารถจัดการซอมบี้ช่องข้างๆนะคะได้สูงสุดทีนึง2ตัวเลยแต่คล้ายๆกับตัวสีฟ้าที่น้องหญิงจะเล่นเลยคือว่าตอนทอยลูกเต๋าเนี่ยซอมบี้จะเข้ามาทีละ2ตัวและแน่นอนว่าไม่ได้มาแค่ฮีโร่เก่งๆนะมีซูเปอร์ซอมบี้ด้วยนะคะซอมบี้เจ้าตัวสีฟ้าตัวนี้มันเป็น มันจะความสามารถมันคือจะ attract another zombie คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ซอมบี้เนี่ยมันเข้าไปในห้องไหนก็ตามอะค่ะ สัญลักษณ์ของเขาเนี่ยมีรูปซอมบี้อยู่ตรงนี้เขาจะดึงซอมบี้ตัวข้างๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในช่องเดียวกับเขาด้วยโอ้ยทำให้เราเนี่ยปราบเขามากขึ้นแถมนะคะตัวซอมบี้เนี่ยมันจะมีช่องที่เรียกว่า lion ตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นเหมือนแบบ safe zone ของเขาคืออันนี้ safe zone ของเขาคือสีฟ้าถ้าเขาอยู่ในช่องสีฟ้าเราจะปราบเขาไม่ได้และซูเปอร์ซอมบี้ที่เราจะเล่นอีกตัวหนึ่งคือสีแดงตัวนี้ค่ะซึ่งมันบอกว่ามัน is looking for the exit นะคะความสามารถของเขาคือที่ทายอ่ะเขาจะมีรูปประตูใช่ไหมเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทอยอ่ะแล้วเราสมมติมันอยู่ตรงนี้เมื่อไหร่อ่ะสมมติเข้าห้องปุ๊บนะมันจะเดินไปที่ทางออกค่ะซึ่งตรงนี้เราเลือกได้ว่าเขาจะให้ไปที่ทางออกนี้หรือทางออกไหนนะคะส่วน safe zone ของเขาคือสีแดงถ้าเขาอยู่ที่ช่องสีแดงเนี่ยก็คือเราจะสามารถเราจะปราบเขาไม่ได้เนาะ เมื่อพร้อมแล้วลุย
ไป
ได้สีเหลือง
สีเหลือง
เข้าห้องสีเหลืองไปเลยลูกที่2ค่ะ
อุ้ย โอ้
สีอะไรอ่ะอุ้ยช่องว่างถ้าทอยได้สีขาวแปลว่าอะไร
ขาว
แปลว่าไม่มีซอมบี้เข้ามา
มีซอมบี้
step ที่1ทอยลูกเต๋าเสร็จแล้ว step ที่2น้องอิงิ
เด น
ก่อนที่น้องอิงเดินความสามารถน้องอิงคืออะไรคะน้องอิงสามารถเลื่อนซอมบี้ได้น้องอิงอยากจะเลื่อนซอมบี้ไปช่องไหนไหมคะ
มูฟมันมาได้ อยากเลื่อนตัวนี้มาตรง อยากเลื่อนตัวนี้มาตรงนี้
เลื่อนเลยค่ะเลื่อนก่อนเลย
ตัวนี้มาตรงนี้ แล้วเราก็ใช้ความสามารถเดิน
ย้ายเลย แล้วหนูก็เดิน step ที่2เดิน step ที่3จัดการซอมบี้ 2ตัวเลย
ค่ะ ไปเร็ว
มามีลูกที่1อุ้ยมามีได้หน้าว่างเหมือนกัน <laughs> นี่มาฝีมือไม่รู้แต่มากับดวงแน่นอนลูกที่2ค่ะสีแดงน้องอิงพาเขาเข้ามาหน่อยชึบ ความสามารถของเจ้าตัวนี้คือมันจะ
เลือกอีกตัวหนึ่ง
เรียกเพื่อนแต่ว่าเพื่อนเนี่ยแป๊บนึงเพื่อนคือห้องนี้มันต่อห้องไหนบ้าง1 2 3 4มีเพื่อนอยู่ห้องข้างๆไหม
1 2 3 มีโอ้ย
ไม่มีเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้เรียกเพื่อนมา
โหรอบนี้นี่ดีจริงๆ
ทีนี้พอหมามีเดินใช่ไหมคะหมามีเดินไปช่องนี้เดินเสร็จปุ๊บความสามารถหมามีคือถ้าหมามีเดินแล้วช่องที่หมามียืนอยู่ไม่มีซอมบี้หมามีสามารถจัดการซอมบี้ช่องติดกันติดกันคือติดกับห้องนี้ได้สูงสุด2ตัวหมามีก็จัดการ2ตัวนี้เลยโอ้โห
ตัวแสบ
ไปแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันห้องนั้นแล้วกันอิง ตาอิงค่ะ
สเต็ปแรกหนูทอยลูกเต๋าค่ะ ม่วง
ม่วง พอเสร็จปุ๊บเจ้าตัวนี้ความสามารถคืออะไรคะ เขาจะเดินไปที่ทางออกใช่ไหมน้องอิงเลื่อนเขาไปที่เกตไหนคะ
ไปที่เกต อัน นี้
เดินเลย
เราเลือกได้ไหม
เลือกได้ค่ะน้องอิงจะมาทางนี้ก็ได้ให้เขาอยู่ด้วยกันเพื่อจะได้ปราบพร้อมกันก็ได้หรือน้องอิงอยากจะกระจายน้องอิงคิดว่าไง
มาตรงนี้เลย
ไม่ได้ค่ะไม่ได้คำว่าเลื่อนคือต้องเลื่อนที่ติดกับห้องนี้ไงคะ
เอามาตรงนี้ดีกว่าจะได้ปรับเขาพร้อมกัน
โอเค ตั้งตัวที่1ของน้องอิงตัวที่2ค่ะทอยเลย
ตัวที่สองเหลือง
เหลือง ชึบ ตัวที่2เหลืองเรียบร้อยแล้ว
อันที่สอง
step ที่2น้องยิงเดินก่อนน้องยิงเดินน้องยิงสามารถเลื่อนซอมบี้ได้เลื่อน
เลื่อนตรงนี้มาตรงนี้
โอเคเลื่อนก่อน
แล้วหนูก็เดินเข้าไปแล้วก็ฆ่าพวกมัน
จัดการเอื้อ
แล้วก็รอหมามี
อุ้ย น้องยิงรอหมามีอยู่ตรงนั้นอุ้ยตอนนี้ซอมบี้เราอยู่ข้างนอกโรงเรียนเต็มเลยหมามีว่าเรามีเวลาเรารีบไปล็อกประตูก่อนดีกว่าเราปล่อยเจ้าสองตัวนี้ทิ้งเอาไว้เนาะ ปึ้งสีเขียว ลูกที่1ลูกที่2อุ้ยสีเขียวเหมือนเดิม
สเต็ปแรก
งั้น step ที่1หมามีเดินออกไปเลยปุ๊บ step ที่2ถ้าหมามียืนอยู่ในช่องที่ไม่มีซอมบี้เลยหมามีสามารถ ฆ่าตัวข้างๆได้สูงสุด 2 ตัวไปเลย
สองตัวเลย ไปเลยเจ้าตัวเสก
จัดการเสร็จปุ๊บหมามีสามารถทำ step ที่4ได้ด้วยคือ
ล็อกประตู
ล็อกประตู เย่ก่อนล็อกประตูต้อง high five ก่อน
แล้วก็จับมือกันด้วย
<laughs>
แล้วก็จักรตี
จักรจีจักรจีทำไม อ่ะล็อกประตูเลย
แล้วก็ค่อยล็อกประตู นี่คือทริคการล็อกประตูของเรา
นี่คือ trick การล็อกประตูของเราอ้าวตาน้องอิงค่ะ ปึ้งสีม่วง
สีม่วง
อ้าวฟึบอุ้ยเจ้าตัวนั้นทำไม
เรียกเพื่อน
เรียกเพื่อนด้วย ลูกที่ 2สีเขียว
เหลือง เขียว
ปึ๊บเรียกเพื่อนมีเพื่อนห้องข้างๆไหมมีเรียกไป
เรียกเพื่อน ทีนี้หนูสามารถ move ซอมบี้ได้
ก่อนเดินหนู move ได้
หนู move อันนี้ ไม่ move ดีกว่า
ไม่ move ดีกว่าเพราะเดี๋ยวเราจัดการได้หรือหมูจะมา move ตรงตัวสีแดงตัวนี้ไหมล่ะ
เอาอันนี้มาตรง นี้เลยดีกว่า
เอาไปไว้ข้างนอกดีไหมคะเพราะเดี๋ยวมันเข้าห้องสีม่วงถ้ามันมีในห้องมีซอมบี้สูงสุด3ตัวเราเข้าไม่ได้นะ
โอเคงั้นหนูไว้ในนี้
หนูฝากเขาไว้ตรงนั้น หนูใช้ความสามารถพิเศษไปแล้วต่อไปเดิน
หนูเดินแล้วก็ฆ่า
จัดการ2ตัวเลย
ตอนนี้เหลืออีก2ตัว น่าจะเสร็จแล้วล่ะตานี้
งั้นตอนนี้มีจะไม่สนใจซอมบี้แล้วนะมีจะเดินหน้าไปล็อกประตูแล้วเรามีซอมบี้อยู่ข้างนอกสีเหลืองชุบ ลูกที่2ชุบ สีเขียว ทีนี้พอตัวนี้เข้าปุ๊บมันจะเดินไปที่อะไรทางออกใช่ไหม
เกต
เกตใหม่ก็เหมือนกันนั้นเดินไปที่นี่ละกันอ้าวมามีก็ เดินค่ะทีนี้พอมามีเดินไปปุ๊บถ้าเป็นห้องว่างมามีฆ่าซอมบี้ห้องข้างๆได้มามีเอาตัวละช่องดีไหม
ตัวนี้ดีกว่า
เอาช่องละตัวดีไหม
ต้องละตัว
โอเค ตาน้องอิงค่ะ
เฮ้ยผิดต้องเอาตัวแสบออกไป2ตัว
จริงเหรอเราเอาตัวแสบไว้ในไม่เล่นโรงเรียนดีกว่านะ
ทำไมอ่ะ
อยากตื่นถ้าอยากตื่นเต้นก็ตัวแสบออกไป
ทำไมอ่ะถึงอยากเอาตัวแสบออกไป
อ้าวการที่ตัวแสบมันไปอยู่ข้างนอกเดี๋ยวเวลามันเข้ามันก็เรียกเพื่อนไง
ก็ได้ได้
<laughs> ตาน้องอิงละ
อย่างแรกหนูทอยลูกเต๋าแล้ว
ทอยลูกเต๋า
โอเค
ไอ้ไม่ได้ไม่ได้แค่ขี้โกงไว้ไหม สีม่วง
ม่วง ไปที่เกตทันที
สีม่วง ไปที่เกตทันทีโอเค
อย่างที่สองไปทีหนึ่งสีม่วง
สีม่วงตัวนี้ไม่ได้มีความสามารถอะไรน้องอิงทำอะไรคะ
อย่างแรก
ก่อนน้องอิงเดินน้องอิงจะย้ายซอมบี้ไหมคะ
หนูย้ายตัวนี้มาตรงนี้
ย้าย
และ
แต่ถ้าอย่างนี้หนูก็จะไม่ได้เดินมาหามามีนะ หรือเราจะปล่อยเขาเอาไว้ล่ะ
หนูไว้ตรงนี้แล้วหนูก็เดินมาแล้วหนูก็พาตรง
หนูเดินมาห้องนี้ดีกว่าเดินมาเราไปล็อกประตูตรงนู้นไง
แล้วหนูก็มาเดินมาตรงนี้
ไม่สิไม่สิเดี๋ยวยังไงหนูต้องเดินเข้าห้องนั้นอยู่แล้วใช่ไหมงั้นหนูเลื่อนซอมบี้สักตัวหนึ่งไปเข้าห้องนั้นดีกว่า หนูจะได้ปราบได้อย่างน้อยตัวหนึ่ง
หนูเอาตัวนี้มาไว้ตรงนี้
ต้องห้องติดติดกันค่ะข้ามห้องไม่ได้
หนูเอาตัว
หนูดูดีๆดูแป๊บนึงเมื่อกี้ที่หนูงงก็คือตอนนี้น้องอิงอยู่ห้องน้องอิงอยากย้ายซอมบี้ใช่ไหมซอมบี้ต้องย้ายห้องติดกันถ้าหนูอยากย้ายตรงนี้ประตูอยู่นี้หนูก็ไปได้แค่นี้เอง
โอเคงั้นหนูเอามันมาไว้ตรงนี้
โอเค แล้ว
เดิน
เดินแล้ว step ที่3คือจัดการซอมบี้
ฆ่าซอมบี้ ปุย ออกไปเลย
ลูกที่1สีม่วงปึ๊บ ลูกที่2อุ้ยอันนี้โชคดี ไม่มีซอมบี้เข้ามา แล้วมามีก็ เดินฟึบทีนี้พอหมีเดินเหมือนเดิมเลยความสามารถคือในช่องนี้ไม่มีซอมบี้มามีสามารถปราบซอมบี้ห้องข้างๆได้แต่ว่ามีตัวเดียวเองเนาะ ไปเลยเอาลูกยิงมาเร็ว
ต่อไป
อุ้ยเราน่าจะสำเร็จแล้วนี่
สีฟ้า
สีฟ้าเข้ามา ลูกที่2สีแดงชึบ
แดง ต่อไปหนูใช้ความสามารถปราบซอมบี้หนู
ใช้ความสามารถย้ายซอมบี้ค่ะ
หนูย้าย ค่ะ
ถ้าย้ายแล้วฆ่าหนูก็ไม่ได้เดินมาล็อกประตูสิ
โอเค หนู
ย้ายอันอื่นไหม
ย้าย เดินมา
ย้ายแล้วเดิน
แล้วก็
อยู่ด้วยกันปิดประตูเรียบร้อยเย้ ล็อกประตูเลยค่ะอย่างเงี้ยถ้าเราล็อกประตูได้สำเร็จแปลว่าตอนนี้ทำไมคะ
ชนะค่ะหุยมันเหลือแค่หนึ่งตัวเองอะ
เราชนะแล้ว เอ้ยซอมบี้เหลืออีกแค่หนึ่งตัวแต่ว่ารอบนี้เราความสามารถเราค่อนข้างเก่งนะแล้วเราก็แบบสามารถโยกย้าย
ตัวที่มีความสามารถมันดีจริงๆมันมีตัวสีเหลืองอีกหนึ่งตัวแต่เรายังเปิดซองไม่ได้ความสามารถของมัน
ใช่เดี๋ยวเราไปดูซองทีนี้เมื่อเล่นจบเกมค่ะด้านหลังตรงนี้มันจะมี progress chart นะคะซึ่งจะบอกว่าในแต่ละเกมที่เล่นเนี่ยไม่ว่าเด็กๆเล่นแพ้หรือชนะนะจะได้ติดสติกเกอร์ซึ่งอันนี้จะเป็นสติกเกอร์ที่เขาให้มาจริงๆมันอยู่ อยู่หน้ากลางของ rulebook นะ อยู่ตรงหน้ากลางเลย แต่ว่าเนี้ยหญิงแกะออกนะคะหญิงแกะออกเพื่อให้เด็กๆเขาติดได้ง่ายขึ้น ซึ่งอันนี้มันเป็นเกมที่หญิงเล่นไปบ้างแล้วนะคะ อันนี้เราจะดูเฉพาะอันที่เป็นรูปสมองก่อนนะคะ ซึ่งพอเล่นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ติดตรงนี้ทันทีเลยนะคะ แล้วก็ทีเนี้ยแต่ถ้าในเกมไหนก็ตามเนี่ยที่เราเล่นนะแล้วแบบในเกมนั้นอ่ะจริงๆ นอกจากสติกเกอร์ที่เราติดว่าเอ้ยเราเล่นไปแล้วกี่เกม มันจะมีตรงที่เป็นสติกเกอร์ที่เป็น trophy ด้วย trophy พวกนี้คืออะไร trophy พวกนี้ค่ะมันจะเป็นเหมือนกับ mission ในเกมนะคะมันจะอยู่หน้าท้ายๆหน่อย มันจะ mission ในเกมอย่างเช่นอ้าวเนี่ยถ้าเกิดว่าอย่างเช่นอันนี้มันบอกว่าถ้าเรา win a game with two player คือถ้าเราเล่น 2 คน แล้วเราชนะอย่างเงี้ยเราจะได้
นะ
mission ด้วยเพราะนั้นน่ะนอกจากได้ติดสมองเราจะได้ติด trophy เพิ่มด้วยนะ ตอนที่เราติด trophy อะค่ะ เราก็คือจะแกะจากแผ่นอันเนี้ยมานะคะ ติดที่ตรง mission เนี้ย1อันนะคะแล้วก็ตรงติดตรงข้างหลังตรงเนี้ยเพิ่มด้วยอีก1อันเพราะฉะนั้นอะ progress chart ตรงเนี้ยเราก็จะเร็วขึ้นและเด็กๆสังเกตนะจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นจดหมาย เมื่อไหร่ก็ตามที่ติดสัญลักษณ์อะค่ะติดสติกเกอร์ถึงตำแหน่งที่เป็นจดหมายนะคะ เราก็จะได้แกะซองด้วยนะคะ ซึ่งเมื่อกี้ในซองอะมันก็คือจะเป็นพวกตัวละครใหม่ๆนะคะ หรือว่าเป็นซอมบี้ตัวใหม่ๆ แล้วก็หรือจะเป็นกฎ rulebook ที่เพิ่มเติมขึ้นมาในเกม ซึ่งทำให้เกมเนี่ยมันมีความตื่นเต้นมากขึ้นมากกว่าเกมแรกที่เราเล่นนั่นเอง แล้วพอเราเล่นเกมเสร็จใช่ไหมช่วงเวลาที่แบบเด็กๆรอคอยที่สุดค่ะคือไม่ว่าเกมแพ้หรือชนะอย่างที่บอกคือเด็กๆจะได้ติดสติกเกอร์นะเอาอย่าเพิ่งจดหมายเนี่ยใจเย็นๆอ่ะได้ติดสติกเกอร์ก่อนน้องยิงต้องติดสติกเกอร์อะไรคะได้ติดสติกเกอร์ที่เป็นสมองก่อนนะแล้วค่อยไปเช็คว่า mission น่ะที่มัน มีบอกอยู่ในคู่มือ
นี่นะคะหนูจะติดให้ดูค่ะก็คือ
เด็กๆเขาติดหรือยัง หนูติดเลย
ทีเนี้ยหนูได้สมองนะคะ จริงๆ อันเนี้ยมันไม่ได้เรียงอยู่อย่างนี้ค่ะ หนูเป็นคนเลี้ยงอย่างนี้เองค่ะ
ไม่ใช่เวลาเราได้ mission เราได้เรียง มันก็คืออย่างนี้แหละ นี่จริงๆอ่ะจะเห็นว่าในสมุดไอตัว progress chart เราอ่ะไม่มีสมองไม่มี mission มาสักพักแล้วนะ เพราะแบบคือบางทีเล่นแพ้เล่นชนะ แต่ว่าบางที mission หลังๆ mission จะแอบทำยากเหมือนกัน เพราะเราต้องทำให้ได้ตามเงื่อนไข
อ่ะมามี
อ่ะทีนี้เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้เรายังไม่ได้ mission ค่ะ ยังไม่แกะ
ทำไมอ่ะมัน
ใจเย็นๆ mission เราจะได้ติดก็คือต่อเมื่อว่าเราอ่ะทำตาม mission ที่เขาบอกในนี้ได้สำเร็จนะคะ แต่ในไฮไลท์ของรอบนี้ก็คือเราได้เปิดอะไรคะ ได้เปิดจดหมายนี่ซึ่งแบบตอนแรกนี่น้องอิงคือแบบตื่นเต้นมากคือแบบขอเปิดก่อนอ่ะซึ่งอันนี้มันเป็นจดหมายเบอร์7ของเราใช่ไหมอ่ะน้องอิงก็หยิบจดหมายเบอร์7มาเลยค่ะแล้วเนี่ยก็จะเปิดอ่ะ
อ่ะฮะ โอเคเบอร์ 7
ตอนนี้หญิงเล่นไปแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ที่เล่นอ่ะหญิงเล่นจดหมายเบอร์1ถึงเบอร์6ไปแล้ว ซึ่งมันก็คือตัวละครต่างๆก็คืออย่างเช่นฮีโร่ที่เพิ่มมาในเกม
นี่นะคะเรากำลังจะเปิด
ไหน ขอดูหน่อย มีอะไรบ้างอุ้ยได้ตัวละครคนใหม่อันนี้คือได้ตัวละครคนใหม่ที่เพิ่มเกมนี้
เอ้ยคนใหม่ เฮ้ยมันมีแค่อันเดียวเองอ่ะ
ตัวนี้ มีแค่อย่างเดียวเองเหรอ ในแต่ละซองที่เพิ่มมาค่ะ มันอาจจะมีให้มาไม่เหมือนกัน อย่างเมื่อกี้ที่หญิงเล่นให้ดูไปบ้างแล้วเนี่ยในเกมอะนะ มันจะมีอย่างเช่นเจ้าตัวแบบ ความสามารถของฮีโร่สีฟ้าอันนี้มันจะมีเขียน E1 อันนี้มาจากซองจดหมายเจาะซองที่1หรืออย่างตัวที่เป็นสีเขียวที่เมื่อกี้เล่นก็คือจะมาจากซองจดหมายตัวที่2หรืออย่างซอมบี้อย่างเงี้ยอันนี้ก็จะมาจากซองจดหมายอื่นๆที่ค่อยๆเพิ่มมาคือจะเพิ่มให้เด็กๆเก่งขึ้นรวมถึงเพิ่มความสามารถของซอมบี้ด้วยให้ความสามารถซอมบี้เก่งขึ้นซึ่ง
อุ้ย คนนี้เขาไม่ดาบเหมือนกันเลยอ่ะ
ใช่ตัวสีชมพูอันนี้เป็นตัวที่เราได้มาในอันนี้มันมีเขียนนะมาในอันนี้เป็นตอนเริ่มต้นแต่เนี้ยตัวใหม่ที่ได้มาเป็นตัวที่มีดาบสีเขียวนั่นเองนะคะ
หนูเหลือพวกนี้เอาไว้อะค่ะเพราะฉะนั้นหนูอะก็จะสามารถใส่เขาลงไปได้
ใช่เพราะฉะนั้น จริงๆตัว stand อ่ะเขาให้มาเกินใช่ไหมเพราะฉะนั้นเด็กๆเขาก็จะเฝ้ารอมากเลยว่าเขาก็จะรู้แหละว่า ทั้งหมดอ่ะถ้าเล่นจนเปิดซองจดหมายทั้งหมดอ่ะเขาจะมีตัวละครทั้งหมด8ตัวเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นความลุ้นว่าแบบตัวไหนจะมาเปิดซองแล้วได้อะไรซึ่งเวลาตัวละครที่มาค่ะคือจะมาแต่ตัวละครก่อนเด็กๆสามารถเล่นตัวละครนี้เลยก็ได้แต่ไม่มีความสามารถพิเศษความสามารถพิเศษตอนนี้ที่เราอ่ะแกะมาแล้วอ่ะเรามีเมื่อกี้สีฟ้าสีเขียวที่เราเล่นใช่ไหมจริงๆเรามีตัวความสามารถสีชมพูด้วยนะคะแต่ว่าเมื่อกี้ไม่ได้เล่นให้ดู
ต้องแกะเป็นอีกอันนึงนะมามี แกะอีกอันนึง
ยังไม่แกะอ๋อเมื่อกี้เราเล่นเบรกตาใช่ไหมอ่ะเมื่อกี้เราเล่นไป2เกมนั่นก็เลยได้ติดสมองอีกอันหนึ่ง
ใช่
อันเนี้ยหญิงว่าเป็นความฟินความพีคของเกมเลยซึ่งเกมสไตล์ที่เป็น Legacy อ่ะคือจะเป็นแบบนี้คือจริงๆเริ่มเกม basic เกมเกมแรกที่หญิงสอนเล่นอ่ะอันนั้นอ่ะคือเป็นกฎแบบพื้นฐานซึ่งกฎจะค่อนข้างง่ายมากก็คือมีเด็กๆมีสิ่งที่จะต้องตัดสินใจให้เลือกทำคือ4 step คือทอยเต๋า แล้วก็เดินปราบซอมบี้แล้วก็ล็อกประตูซึ่งจะมีแค่นี้ยังอาจจะไม่มีสิ่งที่ต้องตัดสินใจมากแต่ระหว่างเกมที่เพิ่มไปพอค่อยๆเปิดซองจริงๆการเปิดซองมันเปรียบเสมือนแบบค่อยๆเพิ่มกติกาในเกมซึ่งเด็กๆกว่าจะได้เปิดซองแรกเขาต้องเล่นไปถึงแบบ1 2 3 4 5ต้องเล่นจบ5รอบใช่ไหมถึงจะมีการเพิ่มกติกาถึงจะมีเพิ่มจดหมายซองแรกมาซึ่งมันจะเป็นการทวนกติกาในเกมให้กับเด็กๆพอเปิดซองแรกมาคือจริงๆแทบจะแบบเด็กๆเขาจะไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เขาแบบต้องจดจำเพิ่มขึ้นเลยเพราะว่าเขาผ่านการเล่นมาหลายเกมแล้วซึ่งหญิงรู้สึกว่าเกมแนว Legacy แบบนี้สำหรับเด็กๆอ่ะตัวนี้ออกแบบมาได้แบบค่อนข้างน่ารักอ่ะแน่นอนว่า track progress track ที่มีสติกเกอร์นี่คือเป็นอะไรที่แบบสำหรับเด็กๆคือแบบดีงามมากหน้าหลังๆอะค่ะ มันจะมีให้เขียนเหมือนแบบเป็นพาสปอร์ตด้วยนะคือพาสปอร์ตตรงนี้ก็คือจะให้เขียนอะไรบ้างให้เขียนชื่อตัวเองนะคะแล้วก็เขียนด้วยว่า dates of your first game อันนี้น้องอิงยังจำได้ไหมอันนี้เขียนว่าเป็น
วันที่16
16 มีนา 2020 คือเกมแรกคือแบบเล่นมาแบบตั้งนานแล้วบางทีแบบเล่นเล่นไปใช่ป่ะแล้วบางทีบางช่วงเราไม่ได้เล่นอ่ะแล้วเราก็เก็บพาสปอร์ตเก็บสมุดตัวนี้ไว้แล้วพออันนี้หญิงไม่ได้หยิบมาเล่นตั้งนานพอหยิบมาเล่นใหม่ก็ยังรู้สึกว่าเอ้ยยังสนุกอยู่แรกๆอาจจะมีทวนกฎกับน้องอิงบ้างเพราะว่ายังไม่แน่ใจแต่ว่ากฎหลักๆอย่างเช่นว่าแบบหุ้ยซอมบี้หนึ่งช่องเนี่ยเข้าได้สูงสุดเนี่ยไม่เกินแบบ มีสูงสุดไว้ไม่เกิน3ตัวนะ ถ้าเกิน3ตัวเนี่ยเข้าไม่ได้ อันนี้กฎข้อนี้น้องยิงเขาจะแบบจำแม่นมากเลย แล้วรวมถึงแบบ
มันสามารถแบบตั้งชื่อให้ตัวละครได้ด้วยค่ะ
ใช่ตั้งชื่อตัวละครได้ด้วยเพราะตัวละครเรามี4ฮีโร่เรามี4ตัวใช่ไหม
ตอนแรกหนูเด็กๆก็เลยให้มามีช่วยเขียน ตรงนี้เราสามารถติด trophy ได้ค่ะ
มีติด trophy ได้รวมถึงคืออย่างที่บอกอะ
ซึ่งหนูติดไปแล้วด้วย
แต่ละซองแต่ละซองการมีสติกเกอร์การแบบได้เฝ้ารอว่าแบบเราไม่รู้ว่าเราจะเจอตัวละครอะไรหรือกฎอะไรที่เพิ่มขึ้นมาอย่างว่าเป็นความสนุกความลุ้นของเด็กๆที่แบบเพิ่มเข้ามาในเกม ตัวเกมตัวนี้ที่หญิงเอามารีวิวค่ะเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษคือ Zombie Kidz Evolution นะจริงๆเกมนี้มีออกเวอร์ชันภาษาไทยด้วยนะคะจากค่ายสยามบอร์ดเกมชื่อว่าขบวนการปราบซอมบี้อ่ะสำหรับบ้านไหนที่แบบอยากได้เวอร์ชันภาษาไทยก็ตามหาเวอร์ชันภาษาไทยก็ได้นะเพราะว่าแต่จริงๆเกมอะค่ะตัวภาษาอังกฤษอะจริงๆสิ่งที่เพิ่มเข้ามาจะเป็นเรื่องของกฎที่เพิ่มขึ้นมาในแต่ละอันที่เมื่อกี้หญิงให้ดูก็คือความสามารถของซอมบี้ว่ามันเพิ่มอะไรมารวมถึงความสามารถของฮีโร่ว่าเราเล่นฮีโร่ตัวไหนก็จะเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่หญิงว่าตัวเนี้ยจริงๆอย่างที่บอกคือจริงๆเล่นมาสักพักแล้วแล้วเราก็แบบเฮ้ยเราก็ลืมๆเนอะเราก็ไม่ได้หยิบมาเล่นแล้วพอเรานึกถึงว่าแบบเฮ้ยทำไมเกมนี้แบบอยู่ไหนอะพอหยิบกลับมาเล่นก็รู้สึกว่ายังสนุกอีกครั้งนะคะก็อยากให้ลองเล่นกันค่ะสำหรับตัวนี้ Zombie Kidz Evolution และเดี๋ยวสำหรับครั้งหน้าเราจะหยิบเกมอะไรมาเล่นกันอย่าลืมติดตามชมนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ฝากติดตามรีวิวของเราด้วยนะคะทุกวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามของเราสำหรับวิดีโอล่าสุดติดตามได้ที่นี่เลยค่ะ